มันก็จะได้ลักษณะนี้เลยนี่ ดูดิเป็นไงแทนหัวฝักบัวได้ปะสำหรับบ้านใครนะที่มีฝักบัวแบบนี้และทำบัวหาย มีวิธีทำง่ายๆรู้ไหมโก้ว่าทำไง
ไงพี่ ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ใช่ไหมแค่ช้อนหนึ่งคันก็แทนฝักบัวได้แล้ว อยากรู้ไหมทำไง
ทำไงพี่
หาลวดมากับช้อนหนึ่งคันเสร็จแล้วตัดลวด นี่พี่จะตัดลวดเลย ปึ๊บ ลักษณะนี้ นี่ เสร็จแล้วพันโกะ ลักษณะนี้เลย เนี่ยโกะลักษณะนี้ดู นี่โอ้โหน้ำก็เฉาะเลย พัน เนี่ย ลักษณะนี้ ลักษณะนี้เลย เสร็จแล้วบิด ครีม หมุนดึงนี่ วิธีการรัดลวดนะโกะดู นี่ดึงบิด ดึงบิดเนี่ยเห็นไหมมันก็จะแน่นดึงบิดเห็นไหม ดึงบิดลักษณะนี้เวลาการรัดลวดนะเสร็จแล้วตัดออก เนี่ยตัดออก กึ๊บฮะเก็บงานนี่ เราไปดูวิธีการรดน้ำมาใช้งานแทนฝักบัวได้ไหม หัวบัวใครหาย นี่เห็นปะ มันก็จะได้ลักษณะนี้เลยนี่ ดูดิเป็นไงแทนหัวฝักบัวได้ปะ
ได้เลยอะ
ดูดิแค่ช้อนอันเดียวเองนี่ เนี่ย ก็ใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะสำหรับการดัดแปลงหัวฝักบัวด้วยช้อนหนึ่งคันฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณครับ